รัฐมนูลมายื่นคำร้องกับปปชนะครับเพื่อกล่าวหากรกตรทั้งหกท่านที่เดินทางไปทัวร์ต่างประเทศโดยอ้างว่าไปตรวจการเลือกตั้งนะครับบา,างท่งนที่ันภา,ายในประเทศเนี่ยมีปัญหาที่จะต้องใช้มติของคณะกรรมการกรกตทั้งหมดเนี่ยนะครับเพื่อแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นปฏิบันทถนนซึ่งก็มีมากมายหลายประเด็นทั้งเรื่องของการลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าซึ่งเกิดปัญหาเว็บล่ม นะครับแม้ว่าจะออกมาแถลงโดยสำนักงานว่าสามารถรีเช็คได้เนี่ยตก็ไม่เห็นปรากฏว่ามีการรีเช็คออกมาหรือไม่อย่างไรแต่ประเด็นที่มีการวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากก็คือเรื่องของการที่พักการเมืองนํานโยบายหาเสียงนะฮะในรักษณะประชานิยมวัดแรกแจกแถมมาใช้กันอย่างมากมโหลานโดยเฉพาะกรณีของพรรคเพื่อไทยที่นําเสนอเรื่องเงินดิจิทัลหนึ่งหมืนบาทนี่นะครับ ซึ่งจริง,รงๆงกกตต้องมีคําวินิจฉัยออกมาโดยเร็วเพราะไม่เช่นนั้นมันจะปล่อยให้เกิดผลกระทบต่อการหาเสียงเลือกตั้งซึ่งจะมีผลต่อการจัดการเลือกตั้งที่อาจจะเป็นไปโดยไม่สุจริตและเที่ยงธรรมตามที่กฎหมายกําหนดนะครับแต่การที่กกตเกิดออั้งหมดเดินทางไปต่างประเทศนะห้างออกไปตรวจการเลือกตั้งเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องไม่เหมาะสมถูกทั้งคนวิภากวิจารณ์กันอย่างมากนะครับรวมทั้งนักการเมืองเองก็วิภาษ์วิจารณ์ ประโยชน์พา่อย่างยิ่งก็คือการเดินทางไปครั้งนี้เนี่ยก็มีการจัดซื้อจัดหาของจำรวยไปแจกให้กับสถานทูตหรืออุปทูตในประเทศนั้นๆเกือบสิบประเทศด้วยซึ่งใช้งบประมาณมากถึงเกือบสองแสนละสองแสนบาทนี่นะครับถ้าสิบประเทศฐานสองแสนเนี่ยก็ตกประเทศละประมาณสองหมื่นกว่าบาทแต่ว่าโดยระเบียบโดยประกาศของอปชเ,เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของการใหข้ของของผลของรางวัลเนี่ย กาหนดไว้ไม่ไม่ควรเกินสามพันบาทนะฮะรมธรรมระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการให้และรับของขวัญเนี่ยก็กำหนดไว้เช่นกันว่าห้ามเจ้าหน้าที่ของรัฐให้หรือรับของขวัญเกินกว่าสามพันบาทเช่นกันนะครับเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนที่ค้ากราการกปกระ,ะตเองก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ก็ควรที่รับรู้ว่ามีกฎหมายห้ามในเรื่องเหล่านี้อยู่แต่สิ่งที่สําคัญก็คือว่ามีกอกระตาบางท่านโดยเฉพาะนายกรมหมนนรนะครับเอ่ยชื่อได้เลยเดินทางไปตรวจเยี่ยม การเลือกตั้งที่ประเทศเยอรมันและสวิตเซอร์แลนด์สองประเทศนี้นะครับซึ่งสองประเทศนี้นายประกรณ์เคยมาเคยไปตรวจมาแล้วเมื่อปี62ก็ในการเลือกตั้งสสปี62สองนายประกรณ์ก็เดินทางไปสองประเทศนี้มาครั้งนี้ก็ไปไปสองประเทศนี้อีกเช่นกันมันมีอะไรพิเศษที่นอกเหนือจากการที่จะต้องไปตรวจเยี่ยมสองประเทศนี้หรือ66สบประเทศทั่วโลกนะก็มีการเลือกตั้งนอกประเทศเหมือนกันทำไมไม่ไม่ไปตรวจเยี่ยมประเทศอื่นหรือประเทศอื่นเขาเข้าใจดีแล้วเขา ไม่มีปัญหาแล้วแต่ไอสองประเทศเนี้ยมันมีปัญหาทุกครั้งที่มีการจัดการเลือกตั้งหนืองทาให้นายประกรณ์ต้องเดินทางไปซ้ํานะครับอย่างนี้เป็นต้นนี่เป็นเปใน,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 นปัญหาซึ่งเป็นข้อพิรุษนะครับผมคิดว่าสังคมไทยไม่ควรปล่อยให้คณะต้องการการเลือกตั้งซึ่งจะหมดอายุของวาระกรรมการอีกสองปีข้างหน้าเนี่ยได้ดําเนินการริชัยพฤติการอย่างนี้นะครับเรื่องการเลือกตั้งสสในไทยในประเทศเป็นเรื่องสําคัญนะครับ ไม่ใช่ปล่อยปลละเลยหรืออ้างว่า,าสามารถใช้วิดีโอคอนเฟอร์เนซ์ในการประชุมได้ถ้าใช้วิดีโอคอนเฟอรเนซ์ได้ทำไมไม่ใช้คอนเฟอร์เรนซ์จัดประชุมภายในประเทศแล้วก็คุยกับอุปทูตหรือทูตต่างประเทศในประเทศนั้นๆที่มีปัญมาหาการับเรื่องต่างๆีห่านี้น,นผมคิดว่าเรื่องนี้อปชอชนะครับมีอำนาจหน้าที่โดยตรงในการที่จะไปตรวจสอบโดยเฉพในเรื่องของการ ฝา่าฝืนจริยธรรมอย่างร้ายแรงนะครับเป็นเรื่องสําคัญที่เราไม่ควรปล่อยให้องค์กรอิสระนะใช้อำนาจกระทําการอย่างนี้อีกต่อไป